กรรมการเข้าไปสู่บนเก้าอี้ที่จะพร้อมให้คะแนนก่อนนะคะ ก็ต้องเรียน นักร้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาประกวดวันนี้นะคะ น้ำเสียงนะคะ อักขระ จังหวะ บุคลิกภาพ แล้วก็อารมณ์เพลงค่ะ ทั้ง 5 หมวดนี้นะคะคือ คณะกรรมการฟังท่านอยู่นะคะ พร้อมที่จะให้คะแนน ใน 5 หมวดนี้นะคะ ไม่ว่าจะน้ำเสียงนะคะ ท่านออกเสียงยังไงนะคะ อักขระการขับร้องเนื้อร้องชัดเจนหรือเปล่านะคะคำควบกล้ำตัวรอเรือลอลิงนะคะ ออกให้เต็มเสียงนะคะ จังหวะก็เหมือนกันค่ะ เมื่อกี้กรรมการบางท่านบอกว่านักร้องนะคะ บางคนอาจจะร้องคร่อมเสียงไปบ้างอะไรอย่างเนี้ยค่ะ แล้วก็บุคลิกภาพ ความสวยงามนะคะ รวมไปถึงในภาพรวมๆด้วยนะคะ ของคณะแดนเซอร์ด้วยแดนเซอร์ก็มีรางวัลให้นะคะ แล้วก็กองเชียร์ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อารมณ์เพลงค่ะ ก็คือถ่ายทอดบทเพลงออกมาเป็นเพลงเศร้า เพลงสนุกสนานนะคะ ต้องมีความยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ รวมไปถึงแดนเซอร์ด้วยนะคะ บางท่านเนี่ย ขึ้นมาก็เหมือนหุ่นยนต์นะคะ คือต้องสนุกไปด้วยเวลาเราเต้น หรือว่า อาจจะบนเวทีเนี่ยทำให้ทุกท่านประหม่านะคะ แล้วก็ บางคนก็คือถ้าเราซ้อมมาเยอะๆอะค่ะ มันจะออกมาโดยธรรมชาติ นะคะ อันนี้เป็นคะแนนทุกอย่างเลยค่ะ และที่สำคัญก็คือใครที่อยากจะให้นักร้องของตัวเองได้รางวัล ขวัญใจมหาชนนะคะ พวงมาลัยอยู่ด้านขวามือของดิฉันนะคะ คือด้านซ้ายมือของพวกท่านนั่นเองนะคะ พวงมาลัยสีเขียว สีแดง สีม่วงนะคะ มีราคาแปะไว้อยู่นะคะ ก็ไปหาดูได้เลย จริงไหม
จริงค่ะ
เมื่อกี้โห
ตอนนี้กำลังรอ
บางอำเภอที่ได้แบบ ถูกคล้องพวงมาลัยจนมองไม่เห็นคนร้องเลยอะ
ค่ะ ช่วงนี้รออาจารย์รังสีเสรีชัยค่ะ
ค่ะ
ท่านกำลังเดินทางไปห้องน้ำ
ไปห้องน้ำนะ เดินมากี่กิโลคะ
เราก็ขอให้ท่านเดินทางกลับมาโดยสวัสดิภาพนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็
ต้องลอดซุ้มต้นไม้ไปหลายๆซุ้มอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ตอนนี้นะคะทางนู้นกำลังคึกคักมากเลยนะคะ
ลานวัฒนธรรม
ส่วนทางนี้กำลังตั้งใจฟังตั้งใจว่า รอบที่สองนะคะจะเป็นยังไง
รอบที่ 2 ใช่ค่ะ
รอบที่สองเนี่ยก็จะวนมาเหมือนเดิ
ค่ะ
มนะคะ
ก็เริ่มจากอำเภอท่าหลวงโคกสำโรง
นักร้องท่านเดิม
บ้านหมี่ท่าวุ้งนะ
ใช่ค่ะ แต่จะเป็นเพลง รอบที่แล้วร้องเร็ว รอบนี้ก็จะเป็นร้องเพลงช้าค่ะก็สลับไป
รอบนี้จะร้องช้า แต่ถ้าคนที่ร้องรอบแรกเป็นเพลงช้า รอบนี้ก็จะร้องเพลงเร็วนะคะ
ก็จะ เพลงเร็วนะคะแต่ตอนนี้บนเวทีเรารู้สึกว่า ดูมีความสุขมากเลยนะคะ
อันนี้มีคนมาโปรยปลาย
พรั่งพราว
ทั้งดอกไม้นะคะ
พรั่งพราย
เกสรดอกไม้ด้วยนะคะ
ค่ะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะพวกเราเข้าใจค่ะคณะกรรมการท่านเข้าใจว่านักร้องทุกท่านที่มาในวันนี้ไม่ใช่นักร้องอาชีพนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ศิลปิน
เป็นผู้ที่มีความรักในเสียงเพลง
ค่ะคือเป็นนักปกครองเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านทำได้ขนาดนี้นี่ถือว่าเยี่ยมที่สุดแล้วค่ะสุดยอดแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นนักปกครอง สุดยอดเลยนะคะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ปรบมือให้กองเชียร์ด้วยนะคะ
การร้องเพลงเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นเพลงเนี่ยสร้างสันติภาพสร้างความสุข
ค่ะ
ลดความเครียด ลดแรงกดดัน ลดอะไรได้เยอะมากเลยนะคะเพราะ
ค่ะ คือบทเพลงเป็นสื่อ
เวลาเราร้องเพลง
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะมีความสุข
ถูกต้องค่ะ เราจะมีสาร อะดรีนาลีนใช่ไหมหลั่งความสุขออกมานั่นเลยค่ะที่เราร้องเพลงนะคะ
เอนโดรฟิน
ใช่เอนโดฟรีนนะคะ
เอนโดรฟินอะดรีนาลีนเนี่ยกลับไปเจอคนที่บ้านเขาตกใจอะดรีนาลีนหลั่งเลยค่ะก็
ตกใจจนตาค้างเลย
ขณะนี้ท่าน
กรรมการพร้อมแล้วนะคะ
อาจารย์รังสีนะคะกลับมา
เราเห็นแต่ไกลมากค่ะ
โดยสวัสดิภาพแล้ว
กรรมการก็เห็นพิธีกรใช่ไหมคะ
แล้วก็ ไปต่อเลยค่ะไปต่อเลย
เราจะต่อในรอบที่2นะคะของทั้ง11อำเภอนะคะ